ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันที่ Oxygen อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่ในรถ Mercedes-Benz นะครับ ได้ทำการติดตั้งในส่วนของ R ทู Film นะครับ ในซีรีส์ เก้าพัน นะครับ ตัวนี้จะมีความดำนอกสว่างในนะครับ ด้วย body สีดำนะครับของตัวรถนะครับ พร้อมกับด้วยส่วนของฟิล์มนะครับ ที่ออกเป็นในโทนดำนะครับ เราจะเห็นได้เลยว่ามีความดำสนิทเลยนะครับ จากตัวนี้เรามองจากภายนอกเข้าไปนะครับ จะมองแทบไม่เห็นข้างในเลยนะครับ ส่วนจากภายในออกมาเนี่ยจะสว่างยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราตามมาดูกัน นะครับนี่คือในส่วนของความสว่างของภายในของ R ทู Film นะครับ โดยคันนี้นะครับได้ทำการติดตั้งนะครับในส่วนของฟิล์มแล้วก็จะมีการป้องกัน protect นะครับในส่วนของอุปกรณ์ที่จะมีการสัมผัสต่างๆนะครับ หลังจากที่เราทำการติดตั้งฟิล์มเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำการในส่วนของการพ่นฆ่าเชื้อด้วยนะครับ คันนี้นะครับผมไปรับรถมาจากที่รามอินทรานะครับ แล้วก็จะเอารถไปส่งให้นะครับเพราะเนื่องจากว่าถ้าหากว่าไปติดที่นอกสถานที่นะครับที่บ้านเนี่ยโอกาสที่จะเกิดเม็ดฝุ่นเนี่ยมีโอกาสสูงมากนะครับ เราจึงทำการ safe นะครับเพื่อให้งานออกมาได้คุณภาพที่สุดนะครับ โอเค ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ